เนี่ยจริงๆก็มีองค์นี้มาให้ดูพระเนื้อดินแบบเนี้ยมันจุดสังเกตง่ายๆก็คืออะไร มันเป็นศิลาแลง มันเป็นเนื้อแลงไงพอเป็นเนื้อแลงปุ๊บเรามาดูอะไรเรามาไล่ดูตรงว่านดอกมะขาม เห็นไหมว่านแร่ดอกมะขามอ่ะนะก็คือแร่เหล็ก เมื่อเราเจอแร่เหล็กอยู่บนพระ กุเก่ากุโบราณเนี่ย เราก็จะเข้าใจได้เลยว่า พระนี้ไม่ใช่เนื้อดิน อย่างที่เราเข้าใจนะครับ แร่ ไอ้แร่ดอกมะขามเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเนี้ย ดอกมะขามที่มันขึ้นมันผุดขึ้นมาเนี่ย มันคือตัวกำหนดว่าวัสดุที่ใช้ทำเนี่ยนะครับ มันเกิดจาก เครื่องมือในยุคโบราณจริงๆแต่ถ้าเป็นพระเก๊พระเลียนแบบนะเขาจะใช้หยดน้ำหมึกนะสาดเข้าไปในองค์พระใช่ไหมเราจะไม่เห็นว่ามันมี ไอ้ว่านดอกมะขามลอยๆแบบนี้ขึ้นมานะครับเพราะไอ้ว่านดอกมะขามเนี่ยมันคือแร่เหล็กนะซึ่งแร่เหล็กเนี่ยมันก็คือลูกรังนะครับ ในอดีตเนี่ยเราเคยเห็นถนนดินลูกรังใช่ไหม นะเราก็จะรู้ ว่า กระบวนการผลิตพระแบบนี้เขาใช้ศิลาแลงมันเลยทำให้เราแยกได้ว่าพระเก่าเนี่ย ใช้วัสดุจากธรรมชาติไม่ได้ว่าใช้ดินเอามากรองนะ เพื่อนๆลองคิดดูนะว่าถ้าเอาดินเหนียวนะครับมาล่อนมากรอง ตลกไหม เอาดินเหนียวเนี่ยมาล่อนมากรองให้ละเอียดมันไม่ใช่ไงเพราะไอเนี่ยมัน ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะฟังไว้ว่า พระแบบนี้เขาเกิดจากแรงนะครับพวกแรง นี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับพระรอดแบบนี้ก็เหมือนกัน นะไม่ใช่เนื้อดิน แต่เป็น แรงก็คือลูกลังนะครับนะ เนี่ยเกิดจากลูกลังดังนั้นน่ะไอ้พวกลูกลังพวกแรงเนี่ยมันจึงมีว่านดอกมะขาม นะครับมันก็เป็นตัวดัชนีชี้วัดให้เราเห็นถึง องค์ประกอบของวัสดุที่เอามาใช้นะครับ เห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆเอาไปดูที่บ้านได้เลยว่า พระที่สร้างจากเนื้อแลงนะครับ นะเพราะเนื้อแลงเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นว่ามีแร่ว่านดอกมะขามแต่ว่าถ้าเป็นพระยุคใหม่มันใช้ดินใช่ไหมใช้ดินเหนียวใช่ไหมมันก็จะไม่มีแร่ว่านดอกมะขามปรากฏขึ้น นะครับแล้วทีนี้เราก็เทียบดูความเก่าได้ ว่าความเก่า ของพระ ไอ้พระรอดอย่างเงี้ย ประมาณเท่าไหร่พันปีใช่ไหมเห็นไหมคือหลายๆคนบอกว่า พระนางพญานี่นะถ้าแท้มันต้องกรีดกระจกได้ไอ้ส่วนที่มันกรีดกระจกน่ะมันคือส่วนที่เป็นแร่เหล็กนะ ที่เป็นว่านดอกมะขามฮิวมาไทต์เนี่ยแหละนะ โอเคแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของ ไอ้ซุ้มกอแบบนี้นะ เราก็ดูยากนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินหรอกว่าเนื้อมันดำเนี่ย มันเกิดจากอะไรอ่ะ มันเกิดจากอะไร พิมพ์ขนมเปี๊ยะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาดูใหม่นะวันนี้